เรื่องเล่าจากหลังไมค์หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ กรรมคนบาป กำปนาตของปืนดังขึ้นกลางดึกภายในอาณาเขตไร่ของนายชดชาวบ้านตำบลโป่งกระทิงจากนั้นมันก็ดังขึ้นอีกหลายนัดติดติดกันไม่มีชาวบ้านที่มีไร่อยู่ใกล้ๆกับไร่ของนายชดจะกล้าโผล่มาดูว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่ไร่ของนายชดแต่กระนั้นพวกชาวไร่ต่างก็พอจะเดากันออกว่าเป็นฝีมือของใครไปไม่ได้นอกจากกำนันทิมผู้ทำตัวเป็นจอมอิทธิพลที่ตำบลโป่งกระทิงมาหลายปีแล้วตั้งแต่เขาเข้ารับตำแหน่งกำนันลายแห่งความเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายก็ฉายออกมาจากที่เคยเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนให้ความช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอดทั้งพระทั้งเจ้าก็ให้ความอนุเคราะห์ในการหากฐินมาทอดให้ทุกปีรวมทั้งการช่วยกิจกรรมงานบุญต่างๆในวัดด้วยแต่ทว่าตั้งแต่กำนันทิมกลายเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายก็ไม่เคยให้ความร่วมมือกับทางวัดอีกเลยและดูจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับท่านเจ้าอาวาสเอาซะอีกและที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ากำนันทิมต้องการที่ดินหลังวัดโป่งกระทิงซึ่งจะอยู่ติดกับที่ของแกก็เลยมีความคิดที่จะขยับขยายเพื่อทำธุรกิจสีเทาแต่ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่ได้มีความคิดที่จะขายที่วัดให้กับกำนันทิมเอาไปทำในสิ่งที่มอมเมาชาวบ้านด้วยเหตุนี้กำนันทิมก็เลยไม่ชอบใจในความหัวรั้นของท่านเจ้าอาวาสก็เลยมักจะให้ลูกสมุนมาก่อกวนอยู่ในวัดบ่อยๆจนพระเณรบางรูปเกิดความหวาดกลัวต้องย้ายไปจำอยู่วัดอื่นจนตอนนี้พระในวัดก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่รูปแล้วนอกจากนั้นกำนันทิมก็ยังไประรานชาวบ้านที่มีที่ดินทำไร่บริเวณหลังเขาโป่งกระทิงด้วยเพราะที่ดินบริเวณนั้นมีความอุดมสมบูรณ์และธรรมชาติรอบๆก็สวยงามด้วยเพราะมีธารน้ำไหลผ่านกำนันทิมจึงอยากจะได้มาครอบครองเป็นของตนเองแต่เพียงผู้เดียวแต่พวกชาวบ้านก็ไม่ขายให้กำนันทิมเพราะมันไม่คุ้มกับเงินที่กำนันทิมขอซื้อที่สำคัญมันเป็นที่ทำกินเพียงผืนเดียวที่เป็นมรดกตกทอดมาจากปู่ย่าตายายไว้ให้พวกเขาทำกินไปชั่วลูกชั่วหลานหากขายให้กำนันทิมไปแล้วพวกชาวบ้านก็ไม่รู้จะไปทำมาหากินที่ไหนอีกและอีกอย่างกำนันทิมก็จะขอซื้อที่ดินของพวกเขาด้วยราคาที่ถูกแสนถูกอีกด้วยเมื่อพวกชาวบ้านปฏิเสธไม่ขายที่ให้กำนันทิมก็โกรธไม่พอใจหาว่าคนที่ไม่ยอมขายที่ดินให้เขานั้นคือพวกโง่ไม่รู้จักคุณค่าของเงินแล้วก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าบริเวณนี้มันอันตรายถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะมาขอให้เขาช่วยก็แล้วกันในเมื่อพวกชาวบ้านไม่เห็นถึงความหวังดีของแก จากนั้นมาพวกชาวบ้านก็มักจะถูกพวกนักเลงอันธพาลหาเรื่องระรานอยู่เสมอหากเข้าไปซื้อของที่ตลาดตัวตำบลก็จะถูกพวกนักเลงสมุนของกำนันทิมแขวะหาเรื่องและที่สุดก็ถึงขั้นทำร้ายร่างกายจนชาวบ้านบางคนถูกทำร้ายถึงขั้นนอนหยอดน้ำข้าวต้มกันมาแล้ว พวกชาวบ้านต้องตกอยู่ในความหวาดกลัวว่ากำนันทิมจะส่งสมุนมาพานหาเรื่องเมื่อไหร่ทำให้วิถีชีวิตของพวกเขาต้องเปลี่ยนไปจากที่เคยออกไปทำไร่ตั้งแต่เช้ามืดและจะกลับจากไร่ก็ในตอนพลบค่ำนั้นก็กลายเป็นว่ากว่าจะออกไปไร่ก็ต้องรอให้ฟ้าแจ้งแล้วและก็ต้องรีบกลับก่อนตะวันตกดินจากนั้นพวกชาวบ้านก็จะเก็บตัวอยู่แต่บนเรือนและปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนาซึ่งวันดีคืนดีก็จะมีพวกนักเลงขับรถมากราดยิงใส่เรือนของพวกชาวบ้านอย่างคึกคะนองไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเคยมีชาวบ้านไปแจ้งความมาแล้วแต่ตกคืนนั้นก็ถูกพวกนักเลงมารุมถล่มด้วยปืนจนบ้านทั้งหลังพรุนไปด้วยกระสุนปืนและเจ้าของเรือนก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บไปด้วยพวกชาวบ้านก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะไปแจ้งความอีกนอกจากจะอยู่ในความหวาดกลัวจนความสุขในครอบครัวของพวกเขามันได้หายไปอย่างหมดสิ้นและคืนนี้ที่เรือนของนายชดที่เพิ่งจะถูกกำนันทิมมาทาบทามขอซื้อที่ดินก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เพราะนายชดปฏิเสธที่จะขายที่ดินให้กับกำนันทิมนั่นเองกระทั่งดึกสงัดเสียงปืนก็ดังขึ้นอย่างถี่ยิบพวกชาวบ้านได้ยินเสียงปืนต่างนอนผวาตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวเพราะรู้ว่านายชดจะต้องถูกคนของกำนันทิมเล่นงานเป็นแน่แต่ชาวบ้านก็ไม่รู้เลยว่านายชดจะเพียงแค่ถูกยิงขู่หรือว่าถูกเด็ดชีวิตไปเลยทีเดียวแต่พวกชาวบ้านต่างก็ภาวนาในใจขอให้นายชดอย่าได้ถูกทำร้ายถึงตายเลยพอสิ้นเสียงปืนทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบวังเวงแมลงตัวเล็กๆส่งเสียงระงมกันขึ้นมาอีกหนหลังจากที่เงียบไปขณะที่เสียงปืนดังขึ้นอย่างถี่ยิบดังนั้นก็ไม่มีชาวบ้านกล้าโผล่หัวไปดูที่เรือนของนายชดสักคนเดียวเพราะกลัวว่าจะไปเจอกับคนของกำนันทิมเข้าและตัวเองก็จะพลอยซวยถูกคนของกำนันทิมทำร้ายถึงตายไปด้วยอีกคน เวลาผ่านไปจนเสียงไก่ป่าขันเจ้ยแจ้วมาพร้อมกับดวงอาทิตย์ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจับขอบฟ้าทางทิศตะวันออกก็มีชาวบ้านที่มีไร่อยู่ใกล้ๆไร่ของนายชดขับรถเครื่องมาดูนายชดแล้วก็ต้องตื่นตระหนกเมื่อพบว่านายชดกับเมียและลูกถูกฆ่าตายแบบยกครัว ชาวบ้านคนนั้นแทนที่จะรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รับรู้กลับไม่กล้าเพราะรู้ว่าการแจ้งความไม่ได้เป็นผลดีสำหรับเขาและลูกเมียเขาจึงไปบอกท่านเจ้าอาวาสที่วัดแทนเพราะยังไงท่านก็เป็นพระดีและคงจะช่วยเป็นธุระในการจัดงานศพของครอบครัวนายชดได้ ผมคิดไม่ถึงเลยครับหลวงพ่อว่าชดกับลูกเมียมันจะต้องมาตายกันยกครัวแบบนี้ ภิกษุวัยกลางคนฟังเรื่องราวจากชาวบ้านที่มาแจ้งความให้รู้ก็นิ่งอึ้งไปชั่วขณะและรู้สึกสังเวชใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคนตายหากให้คาดเดาเหตุการณ์แล้วท่านก็มั่นใจว่าเรื่องนี้จะต้องเกี่ยวกับกำนันทิมยังไม่ต้องสงสัยเพราะคนที่ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในตำบลโป่งกระทิงก็มีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นก็คือกำนันทิมแต่การที่จะไปปักปรำว่าเป็นกำนันทิมตรงๆเลยนั้นก็ไม่มีผลดีในเมื่อไม่มีหลักฐานเอาผิดกับกำนันจอมอิทธิพลได้ที่สุดพระท่านก็ได้แต่ถอนหายใจหนักๆออกมาและบอกกับชาวบ้านคนนั้นว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะกรรมที่เคยทำต่อกันมานะโยมสอน แต่ผมไม่เคยคิดอย่างที่หลวงพ่อคิดหรอกนะครับ นายสอนแย้งขึ้นพร้อมกับหันมองรอบๆตัวอย่างระแวดระวังว่าจะมีสมุนของกำนันทิมผ่านมาอาจจะได้ยินคำพูดของนายสอนเข้าแล้วทีนี้ความเดือดร้อนมันก็จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาบ้างแต่เมื่อตรงนั้นไม่มีใครนอกจากเขากับท่านเจ้าอาวาสนายสอนจึงข่มใจกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่บัดหวาดว่า ผมว่าต้องเป็นกำนันทิมแน่ๆครับ โยมสอนภิกษุวัยกลางคนรีบปรามทั้งๆที่ท่านเองก็มั่นใจเช่นนั้นแต่ก็ไม่อยากให้นายสอนปักปรำกำนันทิมในเมื่อยังไม่มีหลักฐานว่าเป็นฝีมือของกำนันทิมจริงๆ โยมสอนไม่ควรพูดให้ร้ายกำนันทิมนะ โธ่หลวงพ่อขอรับถ้าไม่ใช่กำนันทิมแล้วจะเป็นใครไปได้ล่ะขอรับกำนันทิมน่ะพยายามกว้านซื้อที่ดินรอบๆเขาโป่งกระทิงมาตั้งนานแล้วถ้าใครกลัวไม่อยากมีปัญหาก็ยอมขายแกไปอย่างถูกๆตามที่กำนันทิมต้องการหากส่วนใครไม่ยอมก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเพราะจะถูกคนของกำนันทิมหาเรื่องอยู่บ่อยๆแล้วชดมันก็เพิ่งถูกกำนันทิมมาขอซื้อที่ดินไม่ถึงอาทิตย์ก็เกิดเรื่องกับครอบครัวของมันตอนนี้ผมก็อดหวั่นใจไม่ได้ว่าผมอาจจะเป็นรายต่อไปก็ได้ เอาละโยมสอนไม่ต้องทุกข์ใจไปหรอกนะอาตมาจะไปขอร้องกำนันทิมเองเกี่ยวกับการดูแลชาวบ้านไม่ให้ตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างนี้ หลวงพ่อนายสอนทำหน้าตื่นๆแล้วก็รีบพูดต่อทันทีว่า หลวงพ่อหาเรื่องเดือดร้อนทำไมล่ะขอรับก็รู้ทั้งรู้ว่าเป็นฝีมือของกำนันทิมนั่นแหละ ภิกษุวัยกลางคนระบายลมหายใจออกมาเป็นทางยาวก่อนจะตอบนายสอนออกไปด้วยใบหน้าที่เรียบขรึมว่าการที่เราจะไปกล่าวหาใครก็ต้องมีหลักฐานซะก่อนนะโยมสอนไม่เช่นนั้นเราจะกลายเป็นคนผิดซะเองนะ โธ่หลวงพ่อขอรับ นายสอนครางออกมาอย่างรู้สึกอ่อนใจกับภิกษุรูปนี้ก่อนจะพูดต่อด้วยความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้นจริงๆผมห่วงหลวงพ่อจริงๆนะขอรับถ้าหากกำนันทิมมันหันมาเล่นงานหลวงพ่ออีกคนหนึ่งหลวงพ่อจะแย่เอานะขอรับ ไม่ดอกโยมสอนหากเรื่องมันจะเกิดขึ้นกับอาตมาอาตมาก็จะถือเสียว่ามันเป็นกรรมของอาตมาเองและอาตมาก็พร้อมที่จะชดใช้กรรมที่เคยมีต่อกัน นายสอนตั้งท่าจะแย้งขึ้นมาหากแต่หลวงพ่อท่านก็จึงพูดตัดบทตะกอนนายสอนก็เลยต้องจำยอมฟังเสียงท่านทั้งๆที่ใจจริงก็อดนึกเป็นห่วงความปลอดภัยของท่านไม่ได้การที่เขานำเรื่องของนายชดมาบอกหลวงพ่อและท่านกำลังจะไปพูดกับกำนันทิมนั้นมันจะกลายเป็นว่าเขาเอาเรื่องมาให้หลวงพ่อท่านต้องเดือดร้อนซะแล้วนายสอนจึงอดจะรู้สึกผิดในใจอยู่ไม่ได้ที่เรือนไม้สักหลังงามของกำนันทิมตอนนี้เจ้าของเรือนนั่งจิบวิสกี้อยู่ห้องโถงอย่างสบายอารมณ์เพราะเพิ่งจะรับรู้จากไอ้ดอนลูกน้องตัวเอที่ไปฟังข่าวของเสือขินเกี่ยวกับงานที่รับจ้างจากกำนันทิมไปจัดการนั้นไอ้ดอนได้คาบข่าวดีมาบอกกับกำนันทิมว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่กำนันทิมต้องการทุกอย่างและกำนันทิมก็เปล่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างสะใจกับสิ่งที่รับรู้จากสมุนมือขวา <laughs> สะใจกูจริงๆเว้ยไอ้ดอนที่คนที่มันหัวแข็งหัวดื้อกับกูผลสุดท้ายมันก็ได้ลงไปนอนสงบอยู่ในหลุมศพแต่ไม่แค่เพียงมันคนเดียวเท่านั้นแต่มันก็ยังพาลูกเมียของมันลงหลุมตามไปด้วย <laughs> นี่แหละว่าโทษฐานเสือกกล้าขัดใจกู กำนันครับในเมื่อจดมันตายไปแล้วกำนันจะยึดที่ดินของมันมาเป็นของกำนันได้ยังไงกันล่ะครับ คำถามของไอ้ดอนทำให้เสียงหัวเราะของกำนันทิมแห่งบ้านโป่งกระทิงสะดุดหยุดลงพร้อมกับสายตาคมวาวนั้นตวัดขึ้นจับที่ใบหน้ากร้านของไอ้ดอนอยู่ครู่หนึ่งใบหน้าของผู้มีอำนาจก็มีรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมผุดขึ้นมาพร้อมกับกล่าวออกมาอย่างไม่แยแสกับเรื่องขี้ประติ๋วนั้น <laughs> ทำไมมึงคิดว่ากูจะยึดที่ดินของมันมาเป็นของกูไม่ได้หรอวะไอ้ดอนในเมื่อตอนนี้กูคือกำนันทิมผู้มีอำนาจมากที่สุดแห่งบ้านโป่งกระทิงนี้กูจะทำอะไรก็ย่อมได้โว้ยเรื่องที่ดินของมันเดี๋ยวกูใช้เงินถางทางก็ราบรื่นแล้ว พอกำนันทิมพูดออกมาเช่นนั้นไอ้ดอนนักเลงหัวไม้ที่เข้ามาซุกใต้ปีกกำนันทิมเพื่อคุ้มครองชีวิตของมันให้ปลอดภัยจากมือกฎหมายรวมทั้งจะได้มีเงินใช้อย่างสุขสบายก็พยักหน้ายิ้มระรื่นอย่างเอาใจผู้เป็นนายไอ้ดอนก็กระเยมยิ้มให้กับความโหดร้ายของผู้เป็นนายด้วยแต่มันก็อดติงกำนันทิมเจ้านายของมันไม่ได้เช่นกัน เออก็จริงสิครับไอ้ผมก็ลืมสนิทใจว่ากำนันอยากจะทำอะไรอยากจะได้อะไรที่บ้านโป่งกระทิงแห่งนี้ก็ไม่มีใครกล้ามาขัดขวางความต้องการของกำนันได้อยู่แล้ว ก็แน่นอนสิวะหากใครกล้าก็ลงหลุมไปเท่านั้น กำนันทิมรองรับด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มความสะใจก่อนจะกระดกวิสกี้ในมือจนหายวับลงท้องไปในพริบตานั้นไอ้ดอนสมุนผู้รู้ใจก็รีบคว้าวิสกี้รินใส่แก้วให้ผู้เป็นนายแต่แล้วอารมณ์สุนทรีของกำนันทิมก็ต้องสะดุดลงอีกครั้งเมื่อริ้วล้อที่เฝ้าอยู่หน้าบ้านพาท่านเจ้าอาวาสขึ้นมาพบกำนันทิมถึงบนเรือน หลวงพ่อท่านบอกว่ามีธุระต้องการพบกำนันครับ อารมณ์ขุ่นเคืองของภิกษุวัยกลางคนที่คลุกรุ่นอยู่ในใจกับเรื่องที่เคยถูกขัดใจกับการขอซื้อที่ดินหลังวัดแล้วก็ถูกปฏิเสธพลันเดือดพล่านขึ้นมาเมื่อเห็นใบหน้าเอิบอิ่มเรียบสงบของพระรูปนี้แต่กำนันทิมก็กลบเกลื่อนได้อย่างรวดเร็ว เชิญนั่งก่อนสิครับท่านหลวงพ่อ เจ้าของเรือนกล่าวเชื้อเชิญแต่ไม่ยกมือไหว้และน้ำเสียงที่พูดนั้นก็ดูกระด้างยังไม่เต็มใจชัดเจนหากแต่ภิกษุวัยกลางคนก็ไม่ได้ถือสาเป็นอารมณ์ท่านคงสงบนิ่งอย่างผู้ปล่อยวางแล้วทุกอย่าง จะเดินพร ท่านกล่าวน้ำเสียงอ่อนโยนแล้วก็นั่งลงตามคำเชิญของกำนันทิม หลวงพ่อมาหาผมถึงเรือนวันนี้เอ๋ หรือคิดที่จะยอมขายที่ดินหลังวัดให้ผมแล้วใช่ไหม กำนันทิมแกล้งถามแล้วก็ได้เห็นใบหน้าพระคู่อริสั่นปฏิเสธ เปล่าอาตมาคงทำเช่นนั้นไม่ได้หรอกนะโยมเพราะนั่นคือที่ดินของสงฆ์ใช้ในทางพระพุทธศาสนาเท่านั้นจะนำไปขายไม่ได้เด็ดขาด สีหน้าที่กลบเกลื่อนให้ดูเป็นปกติเมื่อครู่แข็งกร้าวขึ้นมาทันที อ้าว ไม่ได้มายอมขายที่ให้ผมแล้วหลวงพ่อมาทำไมเสียเวลาความสำราญของผมหมด ภิกษุใบกลางคนสบตากำนันนักเลงก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่า ที่อาตมามาวันนี้ก็เพราะว่าข่าวการตายของโยมทศคิดว่ากำนันคงจะรู้แล้วกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ได้ของโยมทศนั่น กำนันทิมกระตุกยิ้มแววตาเหยียดเจาะ มันตายแล้วเกี่ยวอะไรกับผมด้วยเหรอ เพราะกำนันคือผู้ดูแลสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้านโป่งกระทิงที่นี่ยังไงเล่า กำนันจึงมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในการหาตัวคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายบ้านเมือง <laughs> ใครว่าเป็นหน้าที่ผมน่ะหลวงพ่อโน่นหน้าที่ของตำรวจต่างหากแล้ว แต่อันดับแรกก็คือกำนันนะที่ต้องไปดูแลทุกสุขให้กับชาวบ้าน พระท่านพูดออกมาดังนี้กำนันนักเลงชักสีหน้าใสพร้อมกับกระแทกลมหายใจแดงๆยังขัดใจ ไอ้พวกชาวบ้านมันชอบต่อต้านผมนักแล้วจะให้ผมต้องไปเดือดร้อนอะไรด้วยแล้วมันเดือดร้อนก็ให้พวกมันดูแลกันเองสิ ความไม่ดูดำดูแดงของกำนันทิมทำให้ผู้ครองผ้าเหลืองได้แต่มองกำนันทิมด้วยความอ่อนใจและคิดในใจว่ากำนันคนนี้กำลังถลำสู่เส้นทางที่ผิดไปทุกทีและคงยากที่จะเตือนสติกำนันทิมให้รู้ถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษเสียแล้วแต่ภิกษุวัยกลางคนก็ยังมีความปรารถนาดีที่จะช่วยให้กำนันทิมได้ตาสว่างและเลิกประพฤติตนเป็นผู้มีอิทธิพลสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน อาตมาอยากให้กำนันหันมามองชาวบ้านด้วยสายตาเป็นธรรมบ้างเพราะอาจจะเป็นผลดีกับตัวกำนันเองด้วยนะ ท่านไม่ต้องมาทำปากเก่งสอนผมหรอกเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะกำนันทิมเถียงทันควันจนหน้าตาแดงกล่ำแต่สายตาที่จ้องมองภิกษุวัยกลางคนนั้นก็เหมือนจะเป็นการไล่ให้ท่านกลับลงไปจากเรือนหลังนี้โดยเร็วที่สุดจากนั้นท่านจึงลุกขึ้นและจะกลับจากเรือนของกำนันทิมแต่ก็ต้องชะงักเมื่อเสียงห้วนๆของกำนันดังไล่หลังมาว่า เรื่องที่ท่านกัดผมไว้นะผมยังไม่ลืมหรอกนะถึงเวลาที่ดินผืนนั้นก็จะต้องเป็นของผมอยู่ดี ภิกษุวัยกลางคนไม่ได้หันกลับไปหากำนันทิมท่านยืนนิ่งผ่อนลมหายใจขณะส่ายหน้าด้วยความผิดหวังกับสิ่งที่ถูกกำนันทิมพูดก่อนจะก้าวเดินออกไปจากห้องนั้นกำนันทิมหัวเราะเยาะไล่หลังพระภิกษุวัยกลางคนไปแล้วยกแก้ววิสกี้กระดกลงคอดับอารมณ์ขุ่นแค้น กำนันคิดว่าหลวงพ่อจะระแคะระคายการตายของไอ้ชดหรือเปล่าครับไอ้ดอนเอ่ยติงขึ้นมากำนันทิมก็หน้าคว่ำขบคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงย้อนถามสมุนตัวเอ มึงคิดว่าหลวงพ่อรู้ว่าไอ้ชดมันตายเพราะใครอย่างนั้นดูวะ ครับกำนัน พระที่เอาแต่อยู่วัดอาศัยข้าวชาวบ้านกินไปวันๆจะรู้อะไรได้วะและถึงรู้กูก็ไม่กลัวเพราะยังไงก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดกูได้หรอก แต่ผมกลัวว่าพระรูปนี้จะทำให้กำนันเดือดร้อนในภายหลังนะครับ ไอ้ดอนพูดเหมือนต้องการจะยุให้กำนันทิมทำในบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันก็คิดว่าเป็นผลดีกับมันด้วยหากเพราะกำนันทิมถูกจับความเดือดร้อนก็ต้องมาถึงตัวมันด้วยแน่ๆมันจึงอยากจะตัดไฟเสียแต่ต้นลมนั่นก็คือกำจัดเจ้าอาวาสวัดโป่งกระทิงไปพ้นจากชีวิตชั่วๆของพวกมัน พระจะมาทำอะไรได้ให้กูเดือดร้อนได้วะ กำนันอย่าลืมนะครับว่าหลวงพ่อเป็นที่เคารพของชาวบ้านและท่านอาจจะไปยุยงพวกชาวบ้านให้เกลียดชังและมาเป็นศัตรูกับกำนันได้นะครับหากพวกมันรวมตัวกันกำนันจะยุ่งยากกับการปกครองให้พวกมันตกอยู่ในความกลัวของกำนันนะครับ คำพูดของไอ้ดอนผู้ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเหมือนผู้เป็นนายทำให้กำนันทิมต้องฉุกคิดและเริ่มคล้อยตามสมุนตัวเอ ที่มึงพูดมาฟังดูก็มีน้ำหนักอยู่กูก็เชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงๆไอ้ดอนพอผู้เป็นนายคล้อยตามไอ้ดอนก็กระตุกยิ้มออกมาอย่างสมใจและกล่าวต่อไปอีกว่า ถ้าอย่างนั้นกำนันก็ต้องรีบจัดการพระเจ้าปัญหาให้พ้นทางกำนันจะโดยเร็วที่สุด เออกูต้องทำแน่ เพราะยังไงกูก็ไม่ลืมพระหัวรั้นที่มากล้าขัดขวางความต้องการของกูหรอกว่าแต่รอให้เรื่องไอ้ชดมันเงียบไปสักระยะหนึ่งก่อนเถอะ กำนันทิมกบเกี้ยวเกี้ยวฟันอยู่ในอารมณ์แค้น เวลาผ่านไปเกือบสองอาทิตย์เรื่องการตายของนายชดก็ซาลงไม่มีใครพูดถึงอีกแต่พวกชาวบ้านก็ยังตกอยู่ในความหวาดระแวงกับชีวิตของเขากับครอบครัวกันอย่างทำมาหากินไม่เป็นสุขในแต่ละวันส่วนกำนันทิมก็เหมือนจะพอใจที่พวกชาวบ้านตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างนี้และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะเล่นงานพระจอมแสที่บังอาจมาสอนให้เขาเห็นใจพวกชาวบ้านบ้างละวันนี้กำนันทิมจึงเรียกไอ้ดอนสมุนตัวเอมาพบที่เรือนไม้สักหลังงามเพื่อมอบหมายงานชั่วๆให้มันรับไปจัดการ มึงหาพวกนักเลงต่างถิ่นไปที่วัดทำให้พระที่กล้ามาสอนกูได้รับจำและสำนึกใส่กะลาหัวไว้บ้างว่าอย่าริอาจมาทำใหญ่กับกูกำนันทิมคนนี้ และกำนันทิมก็โยนเงินลงบนโต๊ะปึกหนึ่งพอไอ้ดอนเห็นเงินเป็นปึกก็ตาพองโตขึ้นมาทันทีมันรีบคว้าเงินก้อนนั้นมาไว้ในมือ ข้าจ้างไอ้พวกนักเลง มึงเอาไปจัดการซะ ได้ครับกำนันผมจะรีบจัดหาคนไปป่วนที่วัดนี้เลยว่าแต่กำนันจะให้ป่วนแบบไหนล่ะครับหรือว่าให้มีเลือดตกยางออกกันบ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นเว้ยเอาแค่เบาๆก่อน กำนันทิมยังไม่อยากใช้กำลังขั้นรุนแรงกับพระแต่ต้องการเพียงแค่ขู่ให้กลัวเพราะบางทีที่ดินหลังวัดที่เขาต้องการนั้นพระอาจจะรีบเอามาถวายให้เขาด้วยความเต็มใจเลยก็ได้ทีนี้เขาก็จะได้ขูดราคาให้หนำใจไปเลยแต่ถ้าหากพระหัวแข็งหัวดื้อไม่ยอมขายที่ดินให้เขาแล้วล่ะก็หนนี้ไอ้ขินมันก็จะได้ออกโรงจัดการตัวปัญหาให้พ้นทางชีวิตของเขาอีกคนหนึ่ง กำนันครับ ผมจะทำตามที่กำนันสั่งทุกอย่าง แล้วไอ้ดอนผู้หลงเดินบนถนนสายบาปก็ลงจากเรือนของกำนันทิมไปจัดการตามที่กำนันทิมบงการด้วยความกระยิมใจเพราะเงินปึกนี้มันจะใช้จ้างพวกนักเลงหัวไม้ต่างหมู่บ้านเพียงไม่กี่ร้อยส่วนที่เหลือมันก็จะเก็บเอาไว้บำเรอความสุขใส่ตัวเอง คืนนั้นเองเป็นเวลาที่พระเณรได้เข้าจำวัดได้สักครู่แล้วก็ปรากฏมีกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาภายในวัดหลายคันด้วยกันและพอพวกมันขี่รถเข้ามาในเขตวัดแล้วก็พากันบิดคันเร่งบีบแตรเสียงดังทำให้พระภิกษุที่อยู่ในกุฏิต่างพากันตกใจแต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะลุกออกมาดูมีเพียงเจ้าวาดรูปเดียวที่ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในเวลาค่ำคืนอย่างนี้และภิกษุวัยกลางคนก็เห็นพวกกลุ่มวัยรุ่นกำลังขี่รถบิดคันเร่งกันอย่างคึกคะนองท่านจึงรีบลงจากกุฏิไปห้ามปรามและตักเตือนทันทีแต่กลับถูกพวกกลุ่มวัยรุ่นโวยวายใส่ทำท่าจะเอาเรื่องแต่ท่านก็ยืนนิ่งไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์แต่อย่างใดทั้งสิ้นครู่หนึ่งพวกวัยรุ่นกวนเมืองมันจะพอใจแล้วจึงขี่รถมาหยุดตรงหน้าหลวงพ่อและพูดเยาะเย้ยใส่หน้าท่านว่า เขาเลือกกันว่าหลวงพ่อเก่งนี่มาลองดีกันสักตั้งไหมว่าจะเก่งจริงหรือเปล่า อาตมาก็แค่พระธรรมดาเท่านั้นพวกโยมกลับออกไปเถอะเถอะอย่ามารบกวนพระเณรในวัดให้เป็นบาปเลย พวกวัยรุ่นได้ยินดังนั้นก็พากันหัวเราะโฮฮาที่พระใจไม่ถึงจากนั้นไอ้ตัวหัวโจกก็ร้องสั่งพรรคพวกของมันให้ขี่รถออกไปจากวัดแต่ก่อนไปพวกมันก็ได้แกล้งขับรถวนรอบๆตัวของพระภิกษุไปกลางคนพร้อมทั้งบิดคันเร่งและบีบแตรเสียงดังแต่พระภิกษุวัยกลางคนก็อยู่ในอาการสำรวมและยืนหลับตานิ่งอยู่อย่างนั้นกระทั่งเสียงเครื่องยนต์ห่างออกไปทางหน้าวัดและเงียบไปในที่สุดภิกษุวัยกลางคนก็ส่ายหน้าถอนหายใจออกมาอย่างรู้สึกเวทนากับวัยรุ่นกลุ่มนั้นเป็นที่สุดที่พวกเขาเห็นกงจักรเป็นดอกบัวและไม่รู้ว่ากรรมที่ทำนั้นจะส่งผลยังไงกับตัวเขาบ้างจากนั้นท่านก็กลับเข้ากุฏิแต่ยังไม่จำวัดหากแต่ท่านนั่งสมาธิหลับตาเข้าสู่ความสงบของจิตเพื่อแผ่เมตตาให้กับคนที่มาสร้างความวุ่นวายในวัดโดยที่ท่านไม่คิดเคืองโกรธพวกที่พากันมาสร้างความเดือดร้อนให้พระในวัด รุ่งเช้ากำนันทิมต้องหน้าเสียเมื่อไอ้ดอนหน้าตาตื่นมารายงานว่าพวกนักเลงที่มันจ้างไปป่วนพระที่วัดโป่งกระทิงนั้นถูกรถสิบล้อชนได้รับบาดเจ็บปางตายกันทุกคนระหว่างที่กลับออกมาจากวัดแต่ที่ไอ้ดอนมันปากกอสันบอกกำนันทิมต่อไปก็คือคำพูดของไอ้หัวโจกที่บอกกับไอ้ดอนตอนที่มันย่องไปเยี่ยมนักเลงที่โรงพยาบาล ไอ้เด่นมันบอกว่าใครก็ไม่รู้รูปร่างสูงใหญ่แต่งตัวประหลาดบนหัวมีเขาด้วยมายืนขวางหน้าพวกมันด้วยใบหน้าที่ทะมึงถึงแล้วก็ชูไม้เท้าที่มีหัวกะโหลกติดอยู่ตรงส่วนหัวมาที่พวกมันแล้วกะโหลกนั่นก็เปล่งแสงสีแดงออกมาตรงเบ้าตาอย่างน่ากลัวพวกมันตกใจหักรถหนีไปอีกทางก็เลยถูกรถสิบล้อที่แล่นสวนมาชนกระเด็นตกรถได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน กำนันทิมอึ้งไปชั่วขณะก็พูดออกมาอย่างไม่เชื่อบ้า กูว่าพวกมันเล่นยาเกินขนาดมากไปไหวดอนมันก็เลยตาฝาดเห็นอะไรไม่เข้าเรื่อง แต่ว่าไอ้ดอนสะดุดคำพูดไปนิดหนึ่งจึงพูดต่อ ไอ้เด่นมันบอกว่าสิ่งที่มันเห็นน่าจะเป็นยมบาลกำนันทิมตาลุกโพลงก่อนจะขบเคี้ยวเคี้ยวฟันตะคอกเสียงขุ่น กูไม่เชื่อเว้ยยมบาลหาเหี่ยวอะไรนั่นไม่มีหรอกกูไหว้พระหัวดื้อนั่นแหละที่เล่นงานไอ้พวกนั้นมันก็เลยแต่งเรื่องโกหกให้มึงฟังเพราะกลัวมึงด่าหรือเล่นงานพวกมันซ้ำ พอกำนันทิมพูดหนักแน่นอย่างนั้นไอ้ดอนก็คล้อยตามอย่างว่าง่ายเพราะสันดานของมันนั้นพร้อมที่จะทำเรื่องชั่วๆได้อย่างง่ายดายไปกับลูกพี่อยู่แล้ว จากนั้นกำนันจะให้ทำยังไงต่อไปครับ กูต้องจัดการในพระหัวดื้อให้มันเข็ดขยาดสิวะเดี๋ยวมึงไปบอกไอ้กินให้มันจัดการพระหัวดื้อสักคืนนี้เลย นะครับกำนัน ไอ้ดอนรีบรับคำสั่งผู้เป็นนายอย่างไม่ลังเลแล้วก็รีบลงจากเรือนไปทันทีเพื่อไปบอกเสือกินให้ลงมือเจ้าอาวาสวัดโป่งกระทิงในคืนนี้ และแต่เวลาค่ำคืนก็มาถึงหมู่บ้านโป่งกระทิงตกอยู่ในความเงียบสงัดภายในวัดโป่งกระทิงพระเณรก็เข้าจำวัดกันหมดแล้วแต่ทว่าตรงหน้าวัดกลับปรากฏร่างของชายฉกรรจ์สามคนพร้อมอาวุธปืนลงจากรถกระบะกลางเก่ากลางใหม่ที่จอดซุ่มซ่อนเอาไว้ตรงพุ่มไม้ห่างจากทางเข้าวัดไปไม่เท่าไหร่สามคนที่มากับความมืดก็คือเสือกินกับสมุนนั่นเองตอนนี้มันก้าวเดินเข้ามาในวัดด้วยใบหน้าที่ดุดันและมีท่าทางประสงค์ร้ายหากมันเจอกับเป้าหมายที่ต้องการมันจะลงมือฆ่าทันทีในฉับพลันนั้นเสือกินก็ต้องชะงักเมื่อปรากฏชายร่างใหญ่มันยืนขวางหน้ามันเอาไว้จะจ้องมองมันด้วยดวงตาที่แข็งกร้าวน่ากลัวในมือของชายร่างใหญ่มีไม้เท้าหัวกะโหลกอยู่ด้วยตอนนั้นเสือกินคิดว่าชายดังกล่าวคงจะเป็นพวกสัปเหร่อประจำวัดก็เลยคิดจะเก็บศพแรกมันจึงตวัดปืนขึ้นจะลั่นไกแต่ปรากฏว่าปืนยิงไม่ออกสมุนของมันก็ช่วยกันยิงแต่ก็ยิงไม่ออกเช่นกันและตอนนั้นเองที่เสือกินกับสมุนต้องทำหน้าตกใจอย่างเสียวสันหลังวาบเมื่อชายร่างใหญ่ตวัดขึ้นมาว่า คนชั่วช้าอย่างพวกมึงคิดจะมาทำร้ายพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพวกมึงสมควรที่จะลงไปรับโทษทัณฑ์ในนรกและกูพญายมเจ้าแห่งขุมนรกได้ขึ้นมาจากนรกภูมิเพื่อมาจัดการพวกมึงด้วยตัวเอง ขาดคำชายร่างใหญ่ก็ขยายร่างขึ้นจนสูงท่วมหัวของพวกเสือร้ายทำให้พวกมันถึงกับผงะหงายหลังและตั้งท่าจะเผ่นหนีแต่ไม่ทันเพราะชายร่างใหญ่ฟาดไม้เท้าหัวกะโหลกลงมาบนร่างของพวกมันจนล้มดิ้นพลาดเลือดทะลักออกมาทั้งปากและจมูกก่อนที่พวกมันจะสิ้นใจไปในที่สุดชายร่างใหญ่มองดูศพพวกคนชั่วด้วยความสะใจและกล่าวเสียงหนักๆว่า ไอ้กำนันทิมไอ้ดอนคืนนี้บุญที่คุ้มกะลาหัวพวกมึงหมดลงแล้วพวกมึงเตรียมตัวลงไปพบกูในนรกเพื่อลิ้มรสความทุกข์ทรมานที่พวกมึงได้ก่อไว้อย่างสาสมที่สุด แล้วร่างสูงใหญ่นั้นก็เลือนหายไปได้มาปรากฏขึ้นที่เรือนไม้สักหลังงามภายในห้องนอนของกำนันทิม กำนันทิมร้องลั่นสะดุ้งเฮือกด้วยความเจ็บปวดเพราะถูกกระทืบลงไปบนร่างอย่างแรงพอเห็นชายร่างใหญ่แต่งตัวแปลกๆหน้าตาน่ากลัวยืนค้ำร่างอยู่บนเตียงก็เกิดความบาดผวาขึ้นมาทันทีถึงกับหลุดปากออกมาว่า พญายม เออกูเองพญายมที่มึงพูดลบหลู่เอาไว้และคืนนี้กูจะมาลากวิญญาณบาปของมึงลงนรกด้วยตัวของกูเอง กำนันทิมเห็นชายร่างใหญ่เงื้อมเท้าจะกระทืบเขาอีกครั้งเขาก็ตาดีตาเหลือกเผ่นหนีออกจากห้องและวิ่งไปลงบันไดแต่เพราะความตกใจกลัวจึงทำให้วิ่งสะดุดขาตัวเองร่างตกบันไดลงไปคอหักตายคาตีนบันไดนั่นเอง ส่วนไอ้ดอนกำลังขับรถกลับบ้านหลังจากที่มันไปหาความสุขกับสาวบริการในซ่องนางโลมแห่งหนึ่งมันขี่รถอย่างสบายใจเฉิบแต่พอมันเลี้ยวเข้าโค้งเท่านั้นมีสิบล้อห้อตะบึงมาจากไหนไม่รู้ชนโครมเข้าให้จนรถของมันพลิกคว่ำกระเด็นไปและร่างของมันก็ถูกสิบล้อลากไปไกลหลายสิบเมตรจนร่างแหลกเหลวจบชีวิตชั่วๆของมันตามกำนันทิมไปอีกคน รุ่งเช้าข่าวการตายของกำนันทิมไอ้ดอนตะเข็นและสมุนก็ถูกโจทย์ขานจากชาวบ้านแบบปากต่อปากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษคนพวกนี้เพราะก่อกรรมทำเข็ญมามากแล้วกรรมก็เลยลงโทษในที่สุดหากแต่ภิกษุวัยกลางคนก็รับรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยมบาลเข้ามาในนิมิตบอกท่านว่านับจากนี้เป็นต้นไปท่านกับชาวบ้านโป่งกระทิงจะอยู่กันอย่างสงบสุขจะไม่มีคนชั่วมาสร้างความเดือดร้อนให้อีกแล้วหลวงพ่อท่านได้แต่กล่าวคำว่า
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ก่อนที่ร่างของยมบาลจะเลือนหายไป